สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ New Pajero Sport กันดูซิว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ด้านหลังผมนะเป็นตัว สองจุดสี่ Ultra ราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หลักๆเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอย่างแรกเลยกล้องมองรอบคันด้านหน้าอยู่ตรงนี้ ตัว Ultra เนี่ยมีมาให้ส่วนชิ้นด้านล่างเป็นแบบนี้เลยดีไซน์ลวดลายล้อของตัว สองจุดสี่ ถั่วงอกแบบนี้เหมือนเดิม ก็บอกว่าเครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะอัตราบริโภคน้ำมันดีขึ้นด้วย Pajero Sport เนี่ยผมว่าเป็น พี พี วี ที่ราคาจับต้องได้ง่ายและไม่มียางอะไหล่นะพวงมาลัยปรับดีไซน์ใหม่ Wireless Charge สิบห้า Pro Max วางได้ไหม ผมว่าโอเคนะ คือพอมันเป็นสีแดงแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้ฉูดฉาดเกินไปอ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokeyp ผู้ชมนะตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Mitsubishi นะฮะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชม New Pajero Sport กันดูซิว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ด้านหลังผมนะเป็นตัว สองจุดสี่ Ultra ราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคือตัวท็อปและที่ไม่ใช่ Elite นะ ไปดูซิว่าปรับเปลี่ยนตรงไหนและหน้าตาคันจริงภายนอกภายในเป็นอย่างไรบ้างนะก็ไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ New Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ Ultra ราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้กันเลยครับ นี่ผู้ชมนะครับ พี พี วี อีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมและหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็ชื่นชอบกันมากนะครับ จริงๆ หน้าตาเขาไม่ได้เปลี่ยนเยอะ แต่ไส้ในแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ ให้เข้ามาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้วก็ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่ทาง Triton เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนไป ด้านหน้าของผมนะครับตัว New Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ Ultra ขับ สอง ราคาค่าตัวเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกการทำตลาดก่อนละกันนะ Pajero Sport รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ รุ่น ตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ Prime ขับ สอง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือราคาเริ่มต้นนะ จับจองได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนาะตัว Ultra หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว Elite เนี่ยมี สอง รุ่นเหมือนกัน สองจุดสี่ Elite ขับ สอง นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว สองจุดสี่ Elite ขับ สี่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หลักๆเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอย่างแรกเลยเครื่องยนต์จากดีเซล สี่ เอ็น สิบห้า เนี่ยเป็น สี่ เอ็น สิบหก สองจุดสี่ Turbo Hyper Power เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พละกำลังเนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับเกียร์จาก แปด สปีด ปรับลดลงมาเหลือ หก สปีดนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดขับแล้วมันเป็นไงแต่หลายๆคนเนี่ยหลายๆสื่อเนี่ย feedback กันไปว่าก็ไม่ได้ต่างขับดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มาตรฐานการรองรับยูโรเนี่ยจาก สี่ อัปเกรดเป็น ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ล้อดีไซน์ใหม่นะฮะกันชนด้านหลังดีไซน์ใหม่แล้วก็มือจับเนี่ยปรับเปลี่ยนการดีไซน์ใหม่ไปนะครับภายในเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันแล้วก็จอเพดาน สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยเปลี่ยนสีกรอบเป็นสีดำมาตรวัดเป็น full digital เรียบร้อยแล้วหลักๆก็คือเครื่องเกียร์แล้วครับแล้วก็เรื่องการเพิ่มเติมออปชันแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตานะเรามาดูกันดีกว่านี่ Pajero Sport ตัว สองพันยี่สิบสี่ พอหน้าตาแบบนี้เปลี่ยนชิ้นนี้ไปผมว่าเฮ้ยมันดูล้ำขึ้นมันดูหน้าตาแบบดุดันบึกบึนขึ้นแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อักษรเขียน Pajero Sport นะครับตรงนี้เปลี่ยนโลโก้ Mitsubishi นะฮะด้านล่างเป็นแบบนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะฮะกล้องมองรอบคันด้านหน้าอยู่ตรงนี้ ตัว Ultra เนี่ยมีมาให้ส่วนชิ้นด้านล่างก็เป็นแบบนี้เลยดีไซน์ รถเขาจะยกสูงมาประมาณหนึ่ง นี่คือ พี พี วี ที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับด้านบน ไฟหน้า Daytime Running Light ตรงนี้ไฟเลี้ยวแต่ไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบนะน่าเสียดายนิดนึงยังเป็นหลอดไส้ปกติทั่วไปนะครับอ่านี่คือด้านข้าง ความเป็น Advanced Dynamic Shield ยังมีมาให้ นะฮะมาดูกันต่อนี่ตัวลวดลายล้อของตัว สองจุดสี่ Ultra นะครับ ล้อได้ลวดลายแบบนี้เลย นะครับสเปคเขา สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับแล้วก็กรุภายในคลุมมาด้วยพลาสติกสีดำเงาแบบนี้ นะฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะมีกล้องรอบคันมีไฟเลี้ยวนะครับบันไดข้างติดตั้งมาให้ซึ่งบันไดข้างเนี่ยอันเนี้ยปีนขึ้นจริงได้ด้วย ค่อนข้างแข็งแรงเลย นะครับแล้วก็มือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียม ด้านบนมี rack มาให้นะครับแล้วก็นี่ Diamond Sense ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยจัดเต็มเสา B ติดสติกเกอร์สีดำด้านมาให้นะครับแล้วก็นี่คือด้านข้าง ถ้าดูด้านข้างเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากรุ่นเดิมนี่ไม่ได้ต่างอะไรจากรุ่นเดิมเลยเส้นสายฝากระโปรงด้านหน้าด้านท้ายชัดเจน ดิสเบรกมีมาให้สี่ล้อนะครับแบบนี้เลยนี่สเปคเดียวกัน ภายในกรุนะครับอันนี้คลุมพลาสติกมาครึ่งหนึ่งส่วนด้านในเนี่ยพ่นสีดำมาให้ นะมีบังโคลนหลังมีอะไรครบดูด้านท้ายกันหน่อยซิว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเปลี่ยนใช่ไหมด้านท้ายยังมาพร้อมไฟถั่วงอกแบบนี้เหมือนเดิมคนชอบล้อกัน แอล อี ดี ถั่วงอกนะฮะแล้วก็มีงานโครเมียมมีโลโก้ Pajero Sport ตรงนี้กระจกหลังมีไล่ฝ้ามีแบบปัดน้ำฝนหลังนะฮะไฟเบรกที่สามเสาอากาศ shark fin สปอยเลอร์ตรงนี้ เขาบอกว่าเครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะอัตราบริโภคน้ำมันดีขึ้นด้วย เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้กล้องมองหลังมีมาให้ครบ Pajero Sport เนี่ยผมว่าเป็น พี พี วี ที่ราคาจับต้องได้ง่ายแล้วก็ออปชั่นดีระดับหนึ่งเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมดสี่จุดด้วยดูด้านล่างตัวรถ นี่เป็นแบบนี้ นะครับ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะอ่ะ นะครับ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะ ต้องบอกไว้ก่อน นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ปลายท่อออกด้านขวานะครับ ส่วนด้านหลังเป็นไง ไฟฟ้านะฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้ ความเป็นรถ พี พี วี สามแถวเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดคุณนั่งเต็มก็ยกแบบนี้ ก็นั่งได้ด้วยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า พี พี วี เนี่ยการนั่งอาจจะสู้พวก เอ็ม พี วี ไม่ได้ เพราะการดีไซน์เรื่องของการติดโป่งซุ้มล้อหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าถามว่านั่งไม่ไกลมากเนี่ยพอได้ไหมพอได้ นี่ด้านหลัง มีชุดปะยางฉุกเฉินเห็นป่ะ ไม่มียางอะไหล่นะรุ่นนี้ แล้วก็แผ่นตรงเนี้ยปิดเป็นพลาสติกแข็งๆอย่างดี นะฮะ แต่เปิดปิดไฟฟ้า ออปชั่นต่างๆใช้ได้เลยนี่กดปิด ครบใช้ได้สำหรับตัว New Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ Ultra ราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรุ่นนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง จริงๆเนี่ยเรื่องของ detail ตัวเบาะนะครับ แล้วก็เครื่องกับเกียร์เนี่ยค่อนข้างชัด นี่ ดูนะ เปิดประตูออกมาเนี่ย คู่สีใหม่คุณผู้ชม เบาะก็ดีไซน์ใหม่ แผงประตูเปิดออกมานะฮะ ตรงนี้เป็น วัสดุไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะ มันคือพลาสติกแหละ แต่มันกึ่งนุ่ม ผมว่าเนี่ยโอเค แต่แค่ยังไม่ใช่หนังสังเคราะห์หรืออะไรก็ตามแค่นั้นเอง แต่นุ่มๆอยู่ ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ stitching สีแดง เป็นแดงเลือดหมูทั้งหมด มือจับตรงนี้ก็นุ่ม มือเปิดประตูเหมือนปกติ กระจกลงออโต้สี่บาน ที่ล็อกรถปลดล็อกแบบนี้ ที่วางของวางแก้วนะฮะ หรือว่าไฟส่องสว่างมีไหมครบ ตัวเบาะเนี่ย ปรับดีไซน์ใหม่นะครับ เบาะเป็นสีแดงเลือดหมู แล้วก็ที่พิงหลัง เป็นคล้ายๆตัว diamond แบบนี้นะครับ ซึ่งเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะ heat guard สะท้อนแดด คือมันร้อนไหมเวลาจอดตากแดดร้อน แต่แค่มันจะอมความร้อนไม่เยอะเท่าพวกเบาะหนังสังเคราะห์หรืออะไรก็ตามนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามีมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ทิศ พวงมาลัยปรับดีไซน์ใหม่ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็ดูลุยดีนะ มันจะเป็นทรงแบบบึกบึนน่ะ เหมือนไทรทันน่ะนะครับ ด้านข้างปุ่ม push start ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ารวมไปถึงตัว traction control นะครับ parking sonar ทุกอย่าง นะครับ เราขึ้นไปนั่งข้างในดีกว่านี่ ในรถนะ เบาะนุ่มขึ้นนะ ในมุมผม หนังมันเปลี่ยนไง นี่ จอแสดงผลการขับขี่แบบ Full แอล ซี ดี แปด นิ้วนะครับ อันนี้คือจอเป็นดิจิตอลและไม่มีเข็มแล้วนะครับเนี่ยแสดงผลเป็นกรอบแบบเนี้ย นะซึ่งถามว่ามันโอเคไหม ผมว่ามันก็ดูง่ายดีเนี่ยพอดีไม่มีกุญแจขออภัยด้วยนะครับ จอกลางเหมือนเดิม แต่ปรับคุณภาพให้มันแบบเขาบอกว่ามันติดนิ้วขึ้นอ่ะ แต่เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ โอเคไหมมันก็มันก็พอได้แหละ แต่พอดีนี่เขาติดฟิล์มไงมันเลยอาจจะแบบ หน่วงๆนิดนึงนะกรองแอร์ Nano อี เอ็กซ์ นะครับกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับคงความชื้นแล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์มาให้ส่วนปุ่มดีไซน์เดิมการปรับความเย็นหรือฮีเตอร์ปรับได้แรงลมแอร์ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับนี่อุณหภูมิ ซ้ายขวาแยกโซน ยู เอส บี Type A สองตำแหน่งพร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ Power Outlet แล้วก็ปุ่ม Idling ตรงนี้มี Wireless Charge สิบห้า Pro Max วางได้ไหมผมว่ามันดูเล็กๆเฮ้ยวางได้นะ วางได้เลยนี่แต่หยิบยากนิดนึง นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับสีเดียวกันกับเบาะแล้วก็คันเกียร์เป็นแบบนี้นะฮะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D สามารถ shift เกียร์เองได้หก speed นะครับก็สามารถตบออกไปดันขึ้นดันลงได้ด้านล่างเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางของที่วางแก้วที่เท้าแขนเปิดออกมาเนี่ย มีอะไรมีกล่องเก็บของ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับไฟส่องสว่างนะฮะกล่องเก็บแว่นแล้วก็ภายในรุ่นนี้เป็นสีดำเนาะ อันนี้เป็นพลาสติกนะ มีกระจกมาให้มีไฟคนขับล่ะ มีกระจกมาให้มีไฟ พวงมาลัยมี paddle shift นะครับหก speed เนี่ยคุณสามารถ shift ได้แล้วก็ สี่ทิศขึ้นลงเข้าออกนะครับพวงมาลัยก็ใช้งานง่ายนะเพิ่มเสียงลดเสียงฝั่งนี้ฝั่งนี้คือพวกระบบ Adaptive Cruise Control ผมว่าโอเคนะคือพอมันเป็นสีแดงแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้ฉูดฉาดเกินไปอะแล้วก็เบาะตอนหลังนั่งสบายใช้ได้นะครับมีการดันหลังมีอะไรครบเลยและมีจอหลัง จอหลังอันเนี้ยเปลี่ยนตัวกรอบเป็นสี gloss black ลงไปพูดคุยเรื่องสเปคเครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะป่ะ ลงจากรถก็ไม่ยาก นี่ ไปครับ ก่อนพูดสเปคเครื่องยนต์พูดถึงมิติตัวถัง Dimension กันหน่อยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมาพร้อมความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย สองพันแปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ ground clearance เนี่ย สองร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ หกสิบแปด ลิตร เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องเดียวกันกับ Triton และเป็น สองจุดสี่ Turbo Hyper Power นะครับ ดีเซลรหัส สี่ เอ็น สิบหก นะครับ Hyper Power แบบ สี่ สูบแถวเรียงขนาด สองจุดสี่ ลิตร เทอร์โบแปรผัน วี จี Turbo Intercooler นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที เกียร์เป็นออโต้ หก speed นะฮะ แล้วก็มีตัวเลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อ แต่คันเนี่ยยังเป็นขับ สอง มาตรฐานดีเซลรองรับยูโรไฟว์เรียบร้อย เคลมอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้การปรับเปลี่ยน อยากชมคันจริงมาชมกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ อันนี้คือตัว Ultra หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หรือรุ่นอื่นๆนะครับ Xpander เอช อี วี หรือ Xpander รุ่นปกตินะครับ หรือ Triton ก็มาชมกันได้ โปรโมชั่นดีมากๆนะฮะ นี่เทคโนโลยีจัดเต็มนะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของบูธ Mitsubishi ภายในงาน motor show สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้านหน้าบูธ Xpander เอช อี วี นะครับ Xpander Cross รุ่นนี้ เดี๋ยว พี โอ วี ปล่อยแน่นอน เราเอาไปลองขับกันแล้ว ไปลองดูซิว่าประหยัดไหม การขับขี่เป็นยังไง ตัว Elite แต่งพิเศษ มันจะมีตัว Elite ที่หน้าตามันจะแตกต่างกันออกไป แต่นี่เขา wrap สีออกแนวแบบเทาด้านๆแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ